ยุทธอยู่วิทยาหรือว่าในบอสนะครับคดีที่ตอนนี้ หลายคนติดตามว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรวันนี้มีความคืบหน้าอยู่พอสมควรเพราะว่าหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีจะเป็นอัยการสูงสุดจะเป็นตำรวจหรือจะเป็นกรรมาธิการสองชุดในสภาที่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อติดตามแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดของคดีนี้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วสาเหตุคืออะไรทำไมอัยการถึงสั่งไม่ฟ้องซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้ติดตามรายละเอียดกันว่ามีความคืบหน้าอย่างไรขณะเดียวกันอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าถูกเชื่อมโยงอย่างมากนะครับก็คือความใกล้ชิดสนิทสนมของสองตระกูลก็คือตระกูลอยู่วิทยากับตระกูลวงสุวรรณของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีวันนี้ท่านก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันเช่นเดียวกันแต่ว่าก่อนอื่นไปเริ่มต้นด้วยรายงานพิเศษครับที่วันนี้เรารวบรวมข้อมูลทั้งหมดตลอดแปดปีที่ผ่านมาแล้วดูในรายละเอียดนะครับว่ามีปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลทำให้สังคมนั้นตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตและมีข้อกังขาในการดำเนินคดีคดีนี้ติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลากยาวมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้คดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาขับรถชนดาบวิเชียรหมดอายุความไป สาม ข้อหา คือขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย และไม่หยุดช่วยเหลือ โดยเหลือเพียงขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายที่จะหมดอายุความในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในช่วงที่ผ่านมาฝ่ายนายวรยุทธ์มีการใช้เทคนิคทางคดีทั้งการร้องขอความเป็นธรรมที่อัยการสูงสุดหลายครั้ง มีการเลื่อนนัดอัยการเจ้าของคดีเพื่อสั่งฟ้องไม่ต่ำกว่า เจ็ด ครั้ง และที่น่าสนใจคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตำรวจ สิบเอ็ด นาย ที่เกี่ยวข้องกับคดีนายวรยุทธ์ หลังตรวจสอบพบความบกพร่องทำให้สำนวนมีปัญหากระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ส่งต่อเรื่องไปยังปปช.ถัดมาอีกหนึ่งปี ปปช.ชี้มูลความผิดทั้งสิ้น เจ็ด นาย ฐานผิดวินัยไม่ร้ายแรงแยกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกความผิดฐานละเว้นไม่ตั้งข้อหาเสพยาขณะขับรถ ละเว้นไม่นำผลพิสูจน์ขับรถเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงประกอบในคดี กลุ่มสองไม่ออกหมายจับนายวรยุทธ์เป็นเหตุออกนอกประเทศไปได้ และกลุ่มสามบกพร่องไม่กำกับดูแลการทำสำนวนให้เป็นไปตามกฎหมาย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของคดีเนื่องจากมีผู้ร้องไปยังคณะกรรมาธิการกฎหมายของสนช.ซึ่งมีพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณเป็นประธาน สรุปความเห็นว่าผู้ต้องหาไม่ได้กระทำความผิด จึงทำเรื่องขอความเป็นธรรมถึงอัยการสูงสุด ครั้งนี้อัยการสูงสุดซึ่งเคยปฏิเสธการร้องมาหลายครั้ง ครั้งนี้ยอมรับการร้องพร้อมมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่ม จนปรากฏสี่พยานใหม่หลังผ่านมากว่าเจ็ดปีเป็นประจักษ์พยานสองคนที่เห็นดาบวิเชียรขับรถจักรยานยนต์เปลี่ยนเลนปาดหน้ารถเฟอร์รารี่กระชั้นชิด และพยานผู้เชี่ยวชาญสองคนให้การเสริมประจักษ์พยานว่าขณะเกิดเหตุนายวรยุทธ์ขับรถมาแค่ ห้า สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เบรกไม่ทันเพราะถูกปาดหน้ากระชั้นชิดและคำให้การสองพยานผู้เชี่ยวชาญหักล้างข้อมูลเดิมของตำรวจที่ระบุว่านายวรยุทธ์ขับรถเร็วด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งอัยการให้น้ำหนักกับพยานใหม่ทั้งสี่คนกลายเป็นฉากจบโดยวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสมพงษ์ผู้ชงโสภาพันธ์อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้หนึ่งแจ้งพันตำรวจเอกสัมพันธ์เหลืองสัจกุลผู้กำกับสน.ทองหล่อว่านายเนตรนาคสุขรองอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์และตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่แย้งถือว่าคดีสิ้นสุด
นั่นคือข้อมูลที่เราสรุปรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกครั้งนะครับว่าตลอด แปด ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็มีข้อสงสัยมีข้อกังขาของสังคมในจุดใดทีนี้ขยับมาดูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่วันนี้ยืนยันนะครับว่าสองตระกูลคือตระกูลอยู่วิทยากับตระกูลวงษ์สุวรรณไม่ได้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันแล้วก็ที่สำคัญไม่เคยมาขอความช่วยเหลือใดๆในส่วนของคดีด้วยครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับวันนี้กล่าวถึงคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาโดยระบุว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะครับที่ทางอัยการที่ทางตำรวจจะต้องเป็นผู้ที่มาชี้แจงส่วนที่มีคนบางกลุ่มพยายามจะนำประเด็นดังกล่าวมาเชื่อมโยงแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบกับรัฐบาลนั้นยืนยันว่าตนเองไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับครอบครัวอยู่วิทยาแล้วก็ไม่กังวลด้วยนะครับว่าจะถูกนำไปเชื่อมโยงเพื่อเป็นการปลุกระดม ทั้งนี้สำหรับกรณีที่มีการมองว่าคณะกรรมาธิการของสนช ชุดที่มีพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณเป็นประธานแล้วก็มีพลตำรวจเอกพัชรวัฒน์วงษ์สุวรรณร่วมเป็นกรรมาธิการด้วยเนี่ยอาจเป็นจุดเปลี่ยนทำให้คดีดังกล่าวถูกยกฟ้องนั้นพลเอกประวิตรยืนยันครับว่าคณะกรรมาธิการไม่ได้มีอำนาจในเรื่องนี้และยืนยันว่าตระกูลของตนไม่รู้จักกับตระกูลของนายวรยุทธ์ครับ
รอตำรวจกับอัยการเขาออกมาชี้แจง เรื่องกมธ.ก็เป็นเรื่องของกมธ.เขาจะออกมาชี้แจงมันไม่มีอำนาจนะ
มีการอ้างไปถึงชื่อของน้องชายท่านด้วยอะค่ะ
ก็ โอ้ตระกูลผมไม่รู้จักกับตระกูลเขาแล้วก็เป็นการส่วนตัวก็ไม่รู้จักกันแล้วเขาไม่เคยมาขอความช่วยเหลืออะไรผมเลย
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องของเงินบริจาค สามร้อย ล้านบาทนะครับกรณีเงินบริจาค สามร้อย ล้านบาทจากตระกูลอยู่วิทยาที่มอบให้กับรัฐบาลนั้นพลเอกประวิตรท่านก็ยืนยันนะครับว่านั่นคือเงินช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งก็เป็นการบริจาคเงินตามขั้นตอนปกติไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดี ขยับมาที่นายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากที่ท่านนายกก็มีคำสั่งให้มีการติดตามแล้วก็ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการปล่อยปละละเลยล่าสุดมีการเซ็นคำสั่งแล้วนะครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบข้อเท็จจริงกรณีคดีของนายบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาแล้วก็ย้ำครับว่าความยุติธรรมจะต้องอยู่ในสังคมไทยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายกรณีคำสั่งไม่ฟ้องคดีอาญานายวรยุทธ์อยู่วิทยาโดยมีคณะกรรมการจำนวนสิบคนนะครับโดยมีการตั้งนายวิชามหาคุณเป็นประธานกรรมการให้อำนาจในการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดโดยให้รายงานไปยังนายกรัฐมนตรีภายในสามสิบวัน ขณะที่พลเอกประยุทธ์ท่านก็ย้ำครับว่าขอให้สังคมมั่นใจครับเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ไม่ได้ปล่อยปละละเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งจะต้องเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้ได้ความยุติธรรมจะต้องอยู่ในสังคมไทยโดยไม่มีการแบ่งชนชั้น
นะก็ขอให้มั่นใจนะครับนายกไม่ได้ปล่อยปละละเลยนิ่งนอนใจเลย ปัญหาเหล่านี้จะต้องแก้ปัญหาให้ได้ความยุติธรรมต้องมีในสังคมไทยโดยไม่แบ่งชนชั้นนะครับ และผมก็ย้ำเสมอมานะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการเมืองปฏิรูปกฎหมายปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมปฏิรูปด้านเศรษฐกิจอื่นๆนะครับต้องเดินหน้านะทุกอย่าง ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาควอเจอร์อะไรผมคนละเรื่องกันทั้งหมดนะ เรื่องผลประโยชน์ผมก็ยืนยันแล้วผมไม่เกี่ยวข้องผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นห้าปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเสียหายในเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็ขอให้ให้ความเชื่อมั่นกับผมด้วยผมก็พยายามจะทำอย่างเต็มที่ นะครับเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆดังกล่าวทั้งหมดนะครับทุกเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้
ขณะที่นายวิชามหาคุณนะครับก็เผยว่าตนเองตอบรับเข้าไปช่วยงานแล้วนะครับพร้อมกันนี้ก็ระบุว่าจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุดการทำงานจะไม่มีการไปก้าวล่วงเรื่องรายละเอียดในสำนวนคดีแต่ทางคณะกรรมการจะตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงให้ชัดเจนเพื่อหาสาเหตุของปัญหาและก็ย้ำว่าความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขณะที่วันนี้ก็มีการประชุมเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับมีทั้งสำนักงานอัยการสูงสุดที่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วก็ยังมีคณะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีพลตำรวจเอกสัตวัฒน์ หิรัญบูรณะที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะประธานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็มีการเปิดเผยออกมาว่าการประชุมนัดแรกเนี่ยเบื้องต้นตั้งเอาไว้สามประเด็นหลักด้วยกันก็คือหนึ่งจะต้องทำการสอบสวนความเห็นในชั้นพนักงานสอบสวน สอง การตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมตามความเห็นของสำนักงานอัยการสูงสุดและก็สามไปดูเรื่องของการใช้ดุลยพินิจของคณะทำงานผู้ที่ลงความเห็นไม่แย้งอัยการซึ่งทั้งหมดนี้สามส่วนหลักๆคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันครับ
ตามหลักเราก็พิจารณาในส่วนของตำรวจเรานะครับตำรวจชาติเราคงไม่ไปก้าวล่วงนะครับของหน่วยงานอื่นเลยเราก็จะดูว่าในส่วนของตำรวจที่รับผิดชอบมาตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่แรกเลยนะครับจนกระทั่งมาสุดท้ายนะครับที่มีข่าวเนี่ยก็คือมีการทำถูกต้องไหม นะครับดำเนินการตามระเบียบหรือเปล่าอันนี้คือหลักสำคัญ
ขณะที่พลตำรวจโทสมชายพัฒอินโตผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีนะครับก็ชี้แจงว่าการพิจารณาคดีที่อัยการส่งกลับมามีการจัดคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาซึ่งจะมีคดีประมาณวันละเจ็ดร้อยคดีในจำนวนนี้ร้อยละเก้าสิบเจ็ดจะเห็นพ้องกับความเห็นของอัยการสูงสุดแล้วก็จะมีอัตราส่วนเพียงร้อยละสามเท่านั้นที่มีความเห็นแย้งโดยมีหลักเกณฑ์อย่างเช่นข้อกฎหมายผิดพลาดหรือว่ารายละเอียดข้อเท็จจริงต่างๆในคลาดเคลื่อนขณะที่พลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะรองประธานก็ชี้แจงถึงกรณีพยานใหม่สองคนนะครับที่ไม่ปรากฏอยู่ในสำนวนแต่แรกโดยระบุว่าพนักงานอัยการมีคำสั่งให้พนักงานไปสอบสวนใหม่เพื่อประกอบการพิจารณาคดีจนนำไปสู่การสั่งไม่ฟ้องนี่คือความเคลื่อนไหวของตำรวจที่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาขณะเดียวกันวันนี้ในสภาก็มีความเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและมนุษยชนของสภาที่มีนายศิระเจนจาคะเป็นประธานเนี่ยก็เชิญตำรวจและเชิญอัยการมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้โดยตัวแทนของฝั่งอัยการก็มีนายปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีและก็นายประยุทธ์เพชรคุณอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาและรองโฆษกอัยการสูงสุดซึ่งก็เป็นคณะทำงานตรวจสอบการพิจารณาคดีด้วยส่วนทางฝั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ส่งคณะของพลตำรวจโทจารุวัฒน์ไวยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาชี้แจงนะครับซึ่งในเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่ได้ความชัดเจนยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะว่ายังหารือกันไม่เสร็จสิ้นในการที่เข้าชี้แจงรายละเอียดต่างๆต่อคณะกรรมาธิการวันนี้นะครับ ขยับมาดูอีกหนึ่งความคิดความเห็นของทนายความชื่อดังว่ามีความเห็นอย่างไรต่อคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวทางในการสู้คดีหลังจากนี้ด้วยครับ ทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับมองว่าคำสั่งของนายกรัฐมนตรีคำสั่งของอัยการสูงสุดที่กำลังติดตามตรวจสอบอยู่ตอนนี้เนี่ยทำเพื่อเป็นการลดกระแสความไม่พอใจจากสังคมที่รับไม่ได้กับคำสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์แต่ว่าในทางกฎหมายไม่สามารถจะนำไปสู่การทบทวนปรับแก้และก็เพิกถอนกลับคำสั่งเดิมได้โดยเด็ดขาดนะครับพร้อมกันนี้ย้ำว่าแนวทางเดียวที่จะพิสูจน์ความจริงในคดีนี้ได้ก็คือผู้เสียหายที่แท้จริงก็คือครอบครัวของดาบวิเชียรเนี่ยต้องลุกขึ้นมาฟ้องให้เป็นคดีเองซึ่งตนเองพร้อมที่จะเป็นทนายให้นะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดินแม้ว่าจะมีการชดใช้ค่าเสียหายไปแล้วสามล้านบาทและบันทึกข้อตกลงว่าจะไม่ดำเนินคดีอาญาก็ไม่ได้มีผลอะไรครับเพราะว่าครอบครัวของผู้ตายไม่ควรยอมโดยเฉพาะประเด็นที่มีการโยนให้ดาบวิเชียรเนี่ยเป็นผู้ประมาทแล้วจะต้องรับผิดชอบเสียเองครับ นี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับสำหรับคดีนี้เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันต่อปิดท้ายสั้นๆที่การแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมจากสบควันนี้ครับ ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้สบครายงานมีเพิ่มหนึ่งรายนะครับเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอยู่ใน state quarantine ทำให้วันนี้เรามียอดติดเชื้อสะสม สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายครับไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับผู้เสียชีวิตยังคงที่ที่ห้าสิบแปดรายรักษาหายสะสม สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายครับ นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องที่วันนี้ค่า จี ซี ไอ หรือว่าการจัดอันดับประเทศที่สามารถฟื้นฟูจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มีการจัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด่นประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ